กราบสวัสดีพี่น้องจ้าแม่น้องจูนกินแซบมาแล้วจ้ามื้อนี้ก็กินข้าวปุ้นคือเก่าเด้อพี่น้องจ้าแม่น้องจูนไปซื้อข้าวปุ้นมา เอามาจับใหญ่ๆให้ดูสิ สามจับใหญ่ๆแล้วเนาะพี่น้องจ้าเนาะ สามจับใหญ่ๆเลย นี่เอา นี่จ้ะ ขนมจีนน้ำยา น้อง แม่น้องจูนเฮ็ดเอง ตามด้วยพริก เบิดพอดีพี่น้อง ผงนัวจักน้อย แม่น้องจูนมาแล้วจ้ากราบสวัสดีพี่น้องจ้าแม่น้องจูนมาแล้วมื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นคือเก่าข้าวปุ้นน้ำปลาแดกแม่น้องจูนเฮ็ดเองแล้วก็ กินกับผัก สะออนนะพี่น้องจ้าผักหมิ่นผักคะบ้านเฮานี่จ้า แล้วก็ ผักบุ้งโอ้ยเบิ่งยอดมันมาสะออนแท้เด้แม่น้องจูนก็กินอยู่เรือนคือเก่าพี่น้องจ้า เบิ่งนะ สุดยอดเลยยังบ่พออีกแม่น้องจูนเอาอันนี้มา กินกับอีกปลาหมึกลวกพี่น้องกินกับน้ำข้าวปุ้น น้ำปลาแดก บ่มีหยังกับเนาะพี่น้องจ้าพู้นน่ะ สะอ่อนบ่พี่น้องสะอ่อนบ่แม่น้องจูนสิเทลงนี้เลยจ้ะ บ่เห็นชัดก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แม่น้องจูนสิเทลงนี้เลย พู้นน่ะ ขออนุญาตซาวเด้อพี่น้องจ้า นั่งใหม่ก่อนโอ้ย นั่งใหม่ก่อนนะจ้ะพี่น้อง มันอยู่สิหยวมหยวมหยวมโลด โอ้ยขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่เรามึงไง จวดบ่ กินอยู่บ้านคือเก่า เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปไสมื้อออกไปหาคุณตาอยู่แพคราวหนึ่งจ้ะเพิ่นเฮ็ดแพใหม่ ก็เลยบ่ได้หาปลาบ่ได้ไปกินอยู่แพ มึง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องป๊าดมือข่อยคือเป็นตาขี้เดียจแท้อดเอาเด้อ มาเด้อจ้ะทางเมืองไทยเมืองนอกทางต่างประเทศซิมเบิ่งก่อน อื้อหือ บอกเลยว่าจวดมากจ้ะ อื้อหือ แซ่บอีหลี แม่งจุนซิมแล้วมันสุดยอดอีหลีจ้ะ ผู้ใดมักเส้นๆต่ำๆนี่มาทางนี้เลยจ้ะ ผู้ใดมักเส้นๆต่ำๆนี่มาทางนี้เลย บอกเลยว่าจวดมาก อือหือ อืมน้องวัน สุดยอดมาก แมงวันนี่เด้อจ้ะเพราะว่าปลาแดกมันจังซี่แหละมานำกัน อืม อืม อร่อยมาก พี่น้องจ๋ายอดผักขะมัน มันเข้ากันได้ดีกับตำบักหุ่งกับตำซัวจริงๆเลย โฟกัสมาที่พี่ แม่น้องจูนสิกิน สามจับครึ่งกิโล แซ่บปานนี้ อืม สุดยอดอีหลี มีหยังกินหยังก็แซ่บ สั่งเนี่ยเดี๋ยวสั่งแมงวัน อืม อืม แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลี อืม พี่น้องเอ้ยดีใส่หูใส่ตา ผักขะนี่มันเข้ากันได้ดี มันยังบ่ถึงน้ำสตอด้วยพี่น้องจ้ะ ยังไม่ถึงยามสตอ คันยามสตอแม่น้องจูนก็มักกินคือกันแนวมันเหม็นนี่มักขนาด อืม สุดยอดเลย ดูเดือดมาก จักสิไปกินมุมใดของบ้านพี่น้อง มุมแหละมุมที่แม่น้องจูนมักนั่งกินข้าวที่สุดกับมุมนี่ล่ะ เพราะว่าแสงมันไม่ค่อยดี เอามุมสะดวกเนาะจ้ะเนาะ หลายคนถามว่าคือบ่ใส่ช้อน มันบ่แซ่บเท่ามือเลยจ้ะ อืมยังว่าเลย แมงวันก็มาร้องเพลงให้ฟัง แม่น้องจูนบอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆ อร่อยอีหลี อื้อหือ ติดแขวติดฟัน อืม เข้าปากลมมันนี่ฮะ อืม จวดมาก แซ่บอีหลีจ้ะ พี่น้องเอ้ยเซ็ตตับ สุดยอด เผ็ดอยู่จ้ะเมืองสีมันลด อืม สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะ แม่งจุนมักอีหลีแนวนี้ มักตำมักข้าวปุ้นมักแกงหน่อไม้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บด้วยจ้าหากแท้ๆก็กดติดตามจะบ่พลาดคลิปต่อไป โอ้ยแซ่บคักเซ็ตตับเลย